Ton young Flow ขนานนาม Yo อ่าฮะ What's up ขนานนามตัวเองในพยายามยังคงใช้โฟคำลาที่ของเอและ เอ เค เอ ที่ยังขบขานยังตามลาในตามเพลงที่ยาวนานยังสร้างนานนะถนนที่เดินมานานทางป่าออกเมืองให้มันลาบจากที่เป็นป่าป่าใหญ่ยังขานให้ลาบให้แลบาบพื้นก่อนที่จะเทปูนลงไปในทางที่เดินนั่นแหละคือถนนของสายลามที่ยังคงสร้างเป็นคู่ขนานเป็นทางที่คู่ขนานที่ต้องทำงานในเคียงกับเรานี่แหละค่ะขนานนานนามนะที่ยาวนะเหมือนกับเต่าที่เดินเดินช้ามานานในกว่าจะถึงสะพานยังเดินตามยังคงเดินตามยังเดินทางถึงช้านะขนานนาม เอ เค เอ เราตามบทเพลงที่ยังขับขานขนานนะ ที่ยังคงเชื่องช้าที่ยังคงเชื่องช้าก็เป็นผู้เดินบรรณาก็ยังคงศึกษาอยู่นั้นเรียนรู้อยู่นานเรียนรู้อยู่นานก็วุ่นอยู่กันนี่วุ่นกับพี่บางทีก็หวนหวยจริงหวนหวยกันจางและหวนหวยอยู่นะแม่งวนไม่ใช่ไม่ไปไหนในวันนี้ก็ใช้เวลามาขับคันนามในขนาดนะในต้นยังโฟที่ยังขับขานขับขานนะนามที่เดินเพลงทำเพลงที่ทำความพยายามและความศรัทธาที่ยังคงเดินมานานนั่นแหละที่ยอมพยายามที่ยังพยายามขนาดนามตัวเองที่ยังคงชนในลามที่ยังคงพ่นในลามที่ยังคงโฟลานขนานนาม เอ เค เอ ต้นโฟลอีกนานนะยังขนานนามขนานนะเส้นทางที่คู่ขนานก็ยังจะลามพร้อมสิ่งทำงานยอมไปด้วยเก็บเงินด้วยหาตังค์ด้วยและสร้างฝันไปด้วยและเชื่อมั่นอยู่นั่นถึงใครจะแจกกล้วยก็ช่างแม่งเดถึงใครจะว่าห่วยก็ช่างไปเดก็ยังคงทำอยู่ยังไงก็รู้อยู่ในใจและรู้อยู่แค่นั้นก็เท่านั้นเพียงพออ่าและมันต้องปรับและมันต้องเปลี่ยนถ้าเกิดว่าเราที่ยังไม่เสร็จในชีวิตจริงมันก็เป็นยังต้องแก้และยังคงแก้ไขอยู่อย่างนั้นนะสิ่งที่ผิดพลาดและยังคงเรียนรู้เรียนรู้ผิดแก้เรียนรู้เริ่มใหม่อย่างนั้นและเป็นอย่างนั้นนี่แหละชีวิตจริงก็คือทางความฝันนี่มันก็ยังเป็นขนาดนามยังขับขาคำนามที่ยังใช้สบถคำที่ได้สบถสลักลงอยู่ทุกพยางค์ชนะก่อนจะลงใส่ในพยางค์ชนะบรรจุและแพ็คส่งออกนี่แหละพยางค์ขนานนามขับเส้นคู่ขนานไปยังข้าวขนานกับลามที่โฟลยังสปิดละอยู่นานนานเดินแม่มันช้านานเดินไม่ก็ช้านานเชื่องช้าอยู่นั่นขนานนาม เอ เค เอ ในต้นยังโฟที่ยังขับขานขนานนามทำเส้นทางที่คู่ขนานในมันอยู่นานนานยาวนานยังเป็นฝันมันไม่ใช่เพียงผ่านผ่านและไม่ใช่เพียงผ่านผ่านก็อยากจะผ่านมาให้คุณนั้นได้จดจำในขนานนาม เอ เค เอ ในต้นยังโฟก็ยังขับขานกันในขนานนามอยากให้คุณได้จดจำต้นโฟล